ไปดูในเรื่องของวัยรุ่นนะคะที่แทงกันที่จังหวัดตรังค่ะ จังหวัดตรังได้เกิดเหตุนักเรียนชั้นม.2 ได้ยกพวกดักรอคู่อริ ก่อนชักมีดแทงบาดเจ็บ2ราย พบหนึ่งในคนเจ็บนะคะ วิ่งเข้าช่วยเพื่อน โดนเสียบใต้ราวนมขวาทะลุปอดอาการสาหัสค่ะ ร้อยตำรวจเอกสุวิทย์สุวรรณราช รองสารวัตรสอบสวนสภ.ย่านตาขาวจังหวัดตรัง รับแจ้งเหตุนักเรียนก่อเหตุทะเลาะวิวาท มีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บ2ราย ริมถนนสายตรังปะเหลียนหมู่1เขตเทศบาลตำบลย่านตาขาว หลังรับแจ้งจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ และนำกำลังชุดสืบสวนตำรวจชุดสายตรวจ 191 รุดไปยังที่เกิดเหตุพบว่าผู้บาดเจ็บถูกพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลย่านตาขาวไปก่อนหน้าแล้ว โดยแพทย์ได้เร่งช่วยยื้อชีวิตเด็กชายบอล นะคะนามสมมุติอายุ
ครับ
14 ปี มีบาดแผลโดนแทงใต้ราวนมขวาทะลุปอดอาการสาหัส และเด็กชายแบงค์นามสมมุติอายุ 14 ปี ถูกแทงที่บริเวณราวนมซ้ายเฉี่ยวหัวใจทั้งสองคน เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเดียวกันค่ะ
พันตำรวจเอกภูลศักดิ์เซ็งแซ่ผู้กำกับการสภ.ย่านตาขาวนะครับกล่าวว่าจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุให้การว่าหลังจากเลิกเรียนผู้ก่อเหตุได้นัดคู่กรณีที่มีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนมาตกลงปัญหากันที่บริเวณจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนไปประมาณ100 เมตรระหว่างพูดคุยกันนะครับเกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยจนผู้ก่อเหตุใช้อาวุธมีดนะครับแทงเข้าไปที่เพื่อนได้รับบาดเจ็บ2คนซึ่งภายหลังการก่อเหตุได้เพียง 20 นาทีตำรวจสามารถติดตามจับกุมมาได้พร้อมอาวุธมีดของกลางส่วนมูลเหตุนะครับขัดแย้งมาจากเรื่องส่วนตัวท่านนี้ก็อยากฝากไปถึงครูผู้ปกครองนะครับให้กวดขันดูแลบุตรหลานเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซ้ำอีกครับ